สวัสดีครับ เอฟ ซี พ่อใหญ่ท่าพาเลาะ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะครับพี่น้องเมื่อนี้ก็สิพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปเที่ยวน้ำตกเพียงดินเนาะครับพี่น้อง อยู่คุนหมิงเมืองเลยเด้ออยู่อำเภอหนองหินครับใกล้ๆกันครับพี่น้อง กับคุนหมิงเมืองเลยครับ สวนหินพางามครับพี่น้อง เมื่อนี้เฮาก็สิเดินทางไป น้ำตกเพียงดินครับพี่น้อง อยู่อำเภอหนองหินเนาะครับพี่น้อง ช่วงนี้กำลังเดินทางขึ้นไปเนาะครับพี่น้องเนาะ ไปไปเบิ่งไปชมน้ำกันครับพี่น้อง ว่าน้ำตกเพียงดินสีงามสำใดเนาะครับพี่น้องเนาะ ไปไปเบิ่งไปชมน้ำกันมื้อนี้ก็เดินทางมากับพ่อใหญ่ท่าพาเลาะคือเก่าเด้อครับพี่น้อง
หนึ่งสอง โอ้
ผุนครับต้องผุนก็สิเป็นเขาเนาะครับพี่น้องเขาสอดเบิ่ง
งามเนาะ เนี่ยเดี๋ยววันนี้ถ้าแม่นเฮามาเนาะเขาจะเอาสิเลาะมาได้ได้
นี่นี่
เขาสิเลาะมานี่เขาจะขึ้นรถเขาเนี่ย
แมน
เจ็ดแปดกิโลผมต้องเขาพาไปเนาะ เจ้ากับพ่อไปสามสิบบาทเนาะมันหักเสียเวลาเฮาติ
ผู้ <coughs> ผู้สอดบ่ขาวๆ
สามชั่วโมงเลยจังหวะ
แมนผู้สอด
แม่นบ่นะ
เอาครับพี่น้องไป
นี่เขาจะพาไปนั่นนี่
ไปเบิ่ง
เด้
น้ำตกเพียงดินน้ำกันครับพี่น้องไปไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยครับพี่น้อง
เขาจะพาไปนี่
เนาะครับพี่น้องช่วงนี้ก็เดินทางมาถึงน้ำตกเพียงดินแล้วเนาะครับพี่น้อง เราเดินทางไป
ตัดผมน้ำตัด
นี่คือมาถึงบริเวณ
ล็อกบ่ แจ้งว่าผู้เจ้าหรือบ่
น้ำตกเพียงดินครับ ไป โอ้ยังอีกเนาะ
มาแต่มาเทลูนซะ
โอ้ แก่งมัดหัวบนนี่
น้อยอาจารย์ แข่งมาหัวตัวผมงอกบ่ได้ตัดหัวแต่เครือ
มาน้ำตกเพียงดินครับมือนี่ครับพี่น้อง เด้ผลเสียงน้ำตก
มาโลดเห็นเองเด้อ
อ๋อนี่ให้นี่
กล่องซองทางไกลบ่ ว่าหัวซื้อสี่ห้าร้อยผมลูกไปเอาไปตีนมัด
เออ
เฮ็ดหน้านะ โอ้สองกล้อง
ห่วย
สองซอง
โอ้ยไปให้ซอง
เอาแน่จอกกินกาแฟนี่ตาให้
โอ้ผักนอกกับบวยเนาะผักนอก
หัวต้นน้ำห่อนเอาไปแม่นั่นที่น้ำห่อนนะ
โอ้กินน้ำห่อนผักขนาดนั้นนี่
หัวต้นต้นน้ำห่อน
โอ้ย นี่
แก้วกาแฟ
นี่ดินี่พูด
นี่ซาฤาษีเป็นบ่
เก่งตาฤาษีบ่ตาฤาษีได้เนี่ย
อืมมาซะก่อนจังเอา
อืม
บ่ทันได้ต้มน้ำร้อน
ห่วย มันยาแก้ยังไงนี่
ซาหรือซี่ซะเอ็มค่ะ
ตาฤาษี
บ่
ซาฤาษี
ห่วย
อันนี้แท้อยากแก้ปวดหลังปวดเอวนะ
โอ้
ไปไปเที่ยวซะก่อน
อันนี้แก้ยังไง
ทางแดงตัวเนาะ
ได้ตัวยา
ทางแดงตัว
มันยังสิลงไหนขึ้นบ่ได้เด้นี่
โอ้ย
เบิ่งต้นเดือใหญ่
โอ้ยนอนเดือเนาะ
อืม
โอ้ยนี่ยอดมันเอาน้ำเนาะ
น้ำมันน้ำพุเด้อ
อืม
เออ
อ่า โอ้ยเจริญขนาด นี่คือ คูณก็คือ
ฮะ
อยาก
เฮ้ย
โอ้ยน้ำงามแท้
ลงพี่บ่ โอ้ ครับพี่น้อง เด้อคือน้ำตกเพียงดินครับพี่น้อง อำเภอหนองหินจังหวัดเลย มื้อนี้ก็ได้เดินทางมากับพ่อใหญ่ทาพาเลาะเนาะครับพี่น้อง มาน้ำตกเพียงดิน จังหวัดเลยครับ อำเภอหนองหิน มากับมากับจัง น้ำตกเพียงดิน ผมบักเดือกก็ใหญ่เลยครับพี่น้อง โปรดระมัดระโปรดช่วยกันรักษาความสะอาดครับ ไปลงลุม
ปวดว่าเพียงดินบ่
น้ำตกเป็นขั้นบันไดไม่ใช่เพียงดินแล้ว
หัวจะรู้ไปไปได้ครับ
นี่คือทางลงนะครับพี่น้อง ทางลงเป็นน้ำตกครับ เดี๋ยวครับพี่น้อง ใครบ่ทันเคยเห็นใครอยากมาเบิ่งกับหูกับตาเนาะครับพี่น้องนี่ เนาะครับ นี่คือบริเวณน้ำตกเพียงดินเนาะครับพี่น้องน้ำไหลเมดปีศีศาสตร์ครับพี่น้อง ธรรมศาสตร์งามหลายครับ อืม บางทีก็จะเป็นดินครับพี่น้องดินจนเป็นปูนผู้เด้อครับพี่น้องนี่ ดินเกิดจากธรรมชาติแต่ว่ากะ กด ปล่อยจากน้ำฝนเนาะครับพี่น้องก็สิเป็นหินแหละครับนี่ ดินก็จนสิเป็นหินครับพี่น้อง เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งสังเกตเบิ่งคักๆนะครับจนเป็นหินย่อยแล้วครับ เบิ่งนะครับนี่
บ้านเฮามีแน่ๆนี่เนาะ
เบิ่งเบิ่งหินดินจนเป็นสิเป็นหินนะครับนี่ เบิ่งไงนะสิเป็นหินหมดเลยเด้อนะ
แม่น
อืม นี่ครับพี่น้อง สวยงามครับสวยงาม เป็นตาเบิ่งครับหน้าเบิ่งหน้าส้มครับ อืม ขาบอดีลงบ่ได้ครับพี่น้อง อืม ความงามของน้ำตกครับ
ไป
น้ำไหลเมดปีศีศาสตร์ครับนี่เมดแรงเมดฝนครับ ยามฝนกับสีน้ำไหลจักหน้อยเนาะครับพี่น้อง ยามแรงเพิ่งกะสีกักน้ำไว้ ให้ อยู่น้ำไว้จักหน้อยเนาะครับพี่น้อง
ยากแล้วมือนี่
จวด เนาะครับพี่น้องบริเวณนี้คือคือน้ำตกเพียงดินครับ งามเด้อครับพี่น้องเด้อ น้ำตกจากธรรมชาติครับ ธรรมชาติสร้างสรรค์ มาถ่ายรูปแน่เจ้าของช่องนะ มายืนนี่ มายืนนี่
เออเดี๋ยวถ่ายเอาได้สูบยานี่
เนาะครับพี่น้อง นี่คือบริเวณ น้ำตกเพียงดินเด้อ เอฟ ซี พ่อใหญ่ท่าพาเลาะ
มันเป็นของย่อยคือเนาะ
อยากมาเห็น อยากมาเบิ้ง ก็มาเบิ้งได้ครับพี่น้อง เบิ้งได้ครับความสวยความงามก็งามได้ครับพี่น้อง นี่ เขามาเบิ้งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง ให้กับช่องพ่อใหญ่ท่าพาเลาะเด้อครับพี่น้อง เพื่อ เป็นกำลังใจ
ว่าหามาดีพูดเนาะ
อยาก เอฟ ซี อยากพี่น้องทั้งใดอยากให้เบิ่งมองใดกะ
หายกยกนิ้วนี่ยกนิ้วนี่
ส่งมาได้ครับ
มากับไม้คำ
พุ่นย่างลงไปลุ่มพุ่นพญาท่า ลองย่างลงไปทายอยู่ลุ่มมึงดู ล่างหนาแม่บ่ทันล่างอ่ะ มาแต่เด็กบ่ทันล่างหนาเอา
แม่ตัว
มาล่างหนาแม่
ดีแล้วเพิ่นหลังนี่เลย
นี่ล่างนี่แม่
เอาหมดที่สองกัน
เออหลังหลังหลังรู้
ที่ข้ามไปเลย
ว่าหลังหนาเลยไง
มาแต่คำบ้านพุ่นได้นี่ก็เลยล่างหนาอยู่ พุ่น หันหนามาเนี่ย
โอ้เย็นจังเนาะ
โอ้ล่างหนาแล้วโอ้
มาตอนคืนเนาะ
บ้า เป็นมาก็คือน้ำเย็นเป็นบ่โอ้น้ำเย็นเนาะ
โอ้ย
เอาพอแล้ว คำคุณคำคุณ
โอ้ เจ้าเจ้า ผมจะป่วยทิ้งอย่างละ รถสั่งแก๊สมาส่งเลย
รถน้ำแข็งคือกาลงว่ะ
ลงเหรอ ลงร้องเลยสูงเนาะ
เจ้าว่าข้ามประเทศนี้
ทางขึ้นเมื่อพูดแล้ว
มันต่อแสอำเภอจังหวัดอันไหนไหนจังหวัดเพชรบูรณ์จังหวัดนี้หรอ
จังว่าเลยแล้ว
มันจะสูงนะผม
จังหวัดจังหวัดเพชรบูรณ์เลย
บ่สูงอยู่แต่ว่ามันไปไกลเนี่ยมึงเนี่ยผู้ ผู้
สูงถึงเริ่มเย็นแล้ว
เขาพาไปถ่ายรูปผมปะ
ไปย่างลงลุ่มไป ย่างลงไปลุ่มเบิง เขต อุทยาน ห้ามจำหน่ายสินค้า ต้นบอนยังนี่ จังว่า
เขาปลูกก็
นี่คือครับเด้อ บริเวณน้ำตก มือนี่พ่อให้คำกับมานำเด้อครับ
มามาพี่น้องมา
มือนี่พ่อให้คำกับมานำ
มาเที่ยวเมืองเลยเมื่อนี้หลังจากว่างจาก การเฮ็ดให้หน้าเสร็จแล้วก็มาเที่ยวพี่น้องอย่าอยู่แต่เฮือนหลายพี่น้องเต้นออกมาจากไงนี่เป็นกบนั่น มามาพี่น้องมา อ่า
มาเที่ยวเงินมืดกับไปก้นมันแม่นบ่
แมนแมน ตอนนี้ไปนี่เพิ่นว่าเป็นอ่างเก็บน้ำได้นี่
แม่นบ่
แม่นอ่างเก็บน้ำบักยางไงเลย น้ำไหลลงไปนี่
อืม แต่ว่ากับบ่ไปแล้วมันสั่นแห้งกระดอกครับเบิ่งในพูดสิกล้าลงไปอยู่บ่หาอ่างเก็บน้ำนะครับพูด สั่นกระดอกกระเดียบ่กล้าดอก น้องพ่อใหญ่ท่า
โอ้ยกล้าแล้ว
อืม
เคยดีแล้วเนาะ
พูน สงสัยสิมีร้านอาหารอยู่ลุ่มเนาะอ่างเก็บน้ำมันเนาะ แม่นบ่
มันไปบ้านคนเนี่ยมันช่วงว่าอำเภออีกนี่เนาะเขาบอกอยู่เนาะ
อำเภอลมสัก
แมน
ลมเก่า
แมนแมนแมน
มันสิตัดไปใส่อำเภอลมเก่าแม่นบ่
เออแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าไปน้ำพุ
อืม
มันปีนผู้ทางไปค่อยแบบนี้ได้นี่
แล้วละบ่ ไป เนาะครับ คลิปนี้ก็ไปเพียงส่ำนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องพ่อใหญ่ท่าพาเลาะเด้อครับพี่น้องเพื่อสิบ่พลาดคลิปข้างหน้าเนาะครับคลิปนี้ก็ไว้เพียงส่ำนี้ครับสวัสดีครับ
คน ไปไหน